สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ปรุงจิตบริการค่ะ ปรุงจิตบริการก็จะเป็นห้องเรียนในการพัฒนาผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านบริการนะคะ ก็พบกับครูอ้อแล้วก็ครูเอมค่ะ วันนี้ครูเอมมีอะไรมาเล่าให้ฟังคะ ครูเอมเล่าได้เลย
อ๋อ แชร์ถึงความประทับใจค่ะ
วันนี้ ประทับใจดีมาก แล้วก็จะต้องมีการแบบเขาเรียกอะไรนะ มาแลกเปลี่ยนกันเรื่องของเวลาที่เราไปแบบประทับใจ บริการดีๆนะคะ เอาความประทับใจของครูเอม
เดี๋ยวก่อน ก่อนเล่าขออนุญาตแชร์นิดนึงค่ะแชร์ไปที่
ค่ะ
Facebook ของตัวเองเนี่ยค่ะ อันนี้ใช่ไหมโสด
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็จริงๆแล้วงานบริการนะคะ จริงๆทุกวันเนี้ย อย่างวันเนี้ยเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ย เราส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราก็ได้เจอว่าเราจะต้องได้รับบริการจากสถานที่ต่างๆนะคะ มันไม่ใช่แค่มีเรื่องของสินค้าอย่างเดียวนะคะ มันจะต้องมีเรื่องของบริการด้วยค่ะ คุณเอ็มแชร์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยค่ะพร้อมเล่าเพราะว่า เป็นครั้งแรกในชีวิตเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มีความประทับใจค่ะ
เล่าเลยเล่าเลย ว่ามา
ประทับใจกับบริษัทขอชื่อพูดชื่อไปเลยเนาะ
เอ่ยชื่อไปเลย
ซาร์
ใครทำดีเราก็เอ่ยชื่อไป
ชาร์ปค่ะ ชาร์ปสามัคคีประกันภัยอยู่ชั้น12ตึกนอร์ทปาร์คตรงหลักสี่นะคะ
ไปทำอะไรกับเขาคะ
พี่ออนนึกออกนะ
ประทับใจเขา
ประกันรถประกันภัยรถ ก็ รถเนี่ย เราไม่ได้ใช้แล้วค่ะเราก็เลยต้องขายไปเนาะก็ขายไป
ค่ะ อืม
ทีนี้ ยังเหลืออยู่เขาเรียกอะไรอ่ะ ยังเหลือ มัน1 ปีเนาะ1 ปีก็ต้องจ่ายทีทำทียังเหลืออีก6 เดือนนะคะ
ปีละครั้ง
เขาบอกว่า เขาบอกว่ามีการเวนคืนได้6 เดือนบวกลบมันน่าจะสัก
อืม
เหลือสัก 3,000 ไหมก็กะตัวเลขคร่าวๆตอนแรกน้องเอ็มก็ว่าจะปล่อย
ค่ะ
ไม่เป็นไร
อืม
ปล่อยดีกว่าขี้เกียจเพราะต้องไปส่งเอกสารต้องไปส่งกรมธรรม์นู่นนี่นั่นอียะอีอย่างเยอะแยะไปหมด
อืมอืม
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวปอดหายไม่อยากไป เอาไงดีวะเราก็ไปเช้าหน่อยไปไปรษณีย์เช้าหน่อยเบสก็มีตรงไหนก็มีใกล้ๆแบบคนน้อยๆเล็งๆหน่อยแต่งตัวให้รัดกุมหน่อยก็ไม่มีอะไรโอ้เงินตั้งหลักพันเนาะเอาซะหน่อย
อืม
ก็ปรากฏว่า คืออย่างนี้ค่ะ เวลาน้องเอมโทรหา call center เนี่ยมันจะต้องตื่นเต้น <laughs> เพราะว่าคิดไปก่อนละ ว่าเขาจะแล้วยิ่งเราไปเอาเงินคืนด้วยเนาะ
คาดหวังนะ
แต่ว่าครั้งเนี้ยใช่ไปคาดหวังแต่ว่าครั้งเนี้ย ไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวกับหลักสูตรชมชื่นใจหรือเปล่า มีความคิดที่ดี มองสิ่งแวดล้อมที่ดี มองในสิ่งที่เราจะทำ
อาใช่ต้องมองดีๆก่อน
มองสิ่งที่เราจะติดต่อ มองให้มันดี อย่าเพิ่งไปกลัว
อา
อย่าเพิ่งไปเอาอดีตเข้ามาเราอยู่กับปัจจุบันเราคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นหรอก
อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือได้เรียนหลักสูตรชมชื่นใจ
อืม
แล้วพี่อ้อก็บอกว่าต้องทำทุกวัน ต้องทำแบบฝึกหัดทุกวัน ไม่ทำก็ไม่ได้อะไร
ต้องให้เริ่มทำแบบฝึกหัดตั้งแต่การคิดก่อนเลยว่าให้คิดดีๆกับทุกสิ่ง
อ้าว ใช่ ใช่ค่ะ
รอบตัวไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสิ่งของหรือเป็นเหตุการณ์อ่า
เป็นการกระทำทุกอย่าง คือทุกอย่างต้องคลีนอ่ะ ต้องดีให้ต้องดีอ่ะอดีตไม่ต้องไปสน
ทั้งหมดคือมันเป็น
เอาปัจจุบัน
เหมือนเป็นการปรับ
จำได้
พลังงานในร่างกายนะคะให้มีพลังงานดีๆคิดดีแล้วก็จะพูดดีเราก็เลยไปพูดดีกับเขาไง
ก็ เหมือน ทำอย่างที่พี่อ้อบอกอ่ะ มองให้มันดี
ค่ะ
แล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับมาจริงๆนะ
ค่ะสรุปว่าเขาก็ให้บริ
ก็สรุปว่า ไม่ต้องเอากรมธรรม์ตัวจริงใดๆ ส่งอีเมลมาคือบัตรประชาชนกับ สมุดบัญชีเพื่อที่เขาจะโอนเงินมาให้ เขาจะต้องดำเนินการเนี่ยทั้งหมดบวกลบประมาณ 15 วัน ก็โอเค ก็แฮปปี้มากเลย ถ้าพี่อ้อประกันหมดอะไรแบบนี้
คือแล้วเราก็ไม่ต้องไปซื้อหรือว่าเราไม่ ยุ่งยาก
ก็ประกัน คะ
เราไม่ต้องยุ่งยากก็คือว่าไม่คือขั้น่ตอนเขาเรียกว่าลดขั้นตอน
ใช เพราะจาก รถจุกอะค่ะน้องเอ็มก็ขายรถเยอะเนาะ <laughs> เหมือนมีอาชีพขายรถ รถจุกนี่ต้อง ไม่รู้ประกันบริษัทอะไรจำไม่ได้ละ ไม่ได้จำ ต้องเป็นตัวจริง แบบ
อืม
ทุกต้องส่งจดหมาย เขาถึงจะดำเนินการให้แต่อันเนี้ยไม่ต้อง
วุ่นวาย อืม
ก็คือ 15 วัน ภายใน 15 วันเนี่ย เขาก็จะโอนเงินในส่วนที่เหลือ
เห็นไหม
เวรคืนนะคะ เอามาให้
แสดงว่า อันเนี้ยเขามีระบบ
คือมันเกินมันเกินความ
เกินความคาดหมาย
มันเกินในสิ่งที่เราจะเจอมา สิ่งที่เจอมาต้องไปไปรษณีย์
เขาเรียกว่า
ต้องเดินทาง
CustomerDelight ก็คือ
ใช่
ดีเกินความคาดหมายบริการดีเกินความคาดหมายของลูกค้างั้นลูกค้าก็จะรู้สึกดีมากๆนี่เป็นวิธีการ
มาก
บริหารจัดการระบบการบริการที่ดีนะคะคือลดขั้นตอนลดความยุ่งยากนะคะแล้วลูกค้าก็จะประทับใจอย่างเงี้ยและสุดทางเนี้ยก็คือเป็นการบอกต่อถูกไหมคะแล้วยุคนี้
บอกต่อเลย
เป็นยุคที่แบบว่าแบบข้อมูลมันเร็วมากอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครทำดีเนี่ยก็บอกต่อแล้วใครทำไม่ดีก็บอกต่อเช่นเดียวกันอย่างเช่นอย่างเงี้ย
เมื่อครู่นี้ยังบอกผ่านเลยว่าพี่อ้อยอย่าลืมนะ
เอ็มก็จะ
ถ้า
ไปซื้อ
ทำประกันใหม่
ที่บริษัทนี้อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมัน่
เอา ใช
ชัดเจนเพราะฉะนั้นอะไรที่
ชับสามัคคีประกันภัยเอ๊ะ <chuckles> อยากพูดอยากพูดค่ะ <chuckles>
เนี่ย ท่านที่ทำงานบริการอย่าคิดแค่ว่าบริการมันต้องมีโครงสร้างมีการบริหารงานบริการที่ดีอย่างเช่นลดขั้นตอนนะคะ
อืม
ใช้เวลาให้น้อยที่สุดค่ะนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องให้ลูกค้าลำบากเขาเรียกว่าต้องอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าแล้วอะไรที่ทำทางออนไลน์ได้เนี่ยให้ทำไปเลยยุคนี้ไม่ต้องว่ามันต้องมาที่นี่ต้องมาเซ็นชื่อต้องมาตรงนี้อะไรเงี้ยลดขั้นตอนไปให้หมดค่ะนะคะเพราะยุคนี้เป็นยุคที่เราสามารถใช้เขาเรียกว่าใช้ออนไลน์เข้ามา บริการเสริมไปได้แล้วแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้มารับบริการค่ะ
เพราะการยืนยันตัวตนมันทำได้หลายอย่างมากว่าเราเป็นตัวจริงๆเราเป็นลูกค้าจริงๆชื่อนี้จริงๆอืม
นะคะ จริง จริง อันนี้ก็ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีทีนี้เนื่องจากยุคนี้เป็นยุคโควิดก็ขออนุญาตให้ เขาเรียกว่าขออนุญาตให้ความรู้หรือว่าแนะนำสำหรับหน่วยงานใดก็ตามที่ให้บริการกับคนนะคะในยุคโควิด
อืม
อยากจะให้มีความชัดเจนเลยนะคะอย่างเช่น มีป้ายชัดเจนเลยนะคะว่ากรุณาสวมหน้ากาก
อืม
นะคะ ตั้งแต่ประตูเข้าเลยค่ะนะคะรวมทั้งเครื่องวัดอุณหภูมิแล้วก็แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ เมื่อเช้านี้ไปส่งของที่หนึ่งนะคะแล้วก็ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันค่ะปรากฏว่าเราเลือกที่เนี่ยเราเลือกไปสาขานี้เพราะคนน้อย แต่สิ่งที่ได้ก็คือ
อืม
คนน้อยจริงค่ะมีคนแค่ 2-3 คนค่ะแต่มีคนที่มารับบริการอยู่คนหนึ่งใส่หน้ากากมาแต่ในระหว่างที่เขาห่อพัสดุเนี่ย
อืม
เขาถอดหน้า เจ้าหน้าที่ก็มีอยู่คนเดียวซึ่งช้ามาก เราก็เลยแบบอดรนทนไม่ได้
อืมทำเป็น
จริงๆไม่อยากจะยุ่งเพราะว่าผู้ชายคนที่มารับบริการคนนั้นเนี่ยสักเต็มตัวเลยนะเราก็ไม่อยากจะยุ่งแต่ว่าขอหน่อยเถอะ เราก็บอกว่าน้องคะมีเจ้าหน้าที่เหลือคนเดียวเองเหรอคะ เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ไปธนาคารเราก็บอกว่าน้องคะ
อืม
ผู้ที่มารับบริการเนี่ยต้องใส่หน้ากากตลอดใช่ไหมคะน้องติดป้ายไว้ตรงไหนคะ เขาก็บอกว่าเรามีป้ายตรงข้างหน้าเราบอกว่าอาจจะไม่พอเพราะฉะนั้นยุคนี้เป็นยุคที่เราจะต้องมีป้ายเตือนสติอะค่ะสมมุติว่าอย่างเช่นผนังห้องนะคะนอกจากทางประตูด้านหน้าแล้วว่ากรุณาใส่หน้ากากตลอดระยะเวลารับบริการนะคะ กรุณาสวมหน้ากากอันนี้ต้องให้เขาเห็นป้ายชัดเจนช่วยกันเตือนสติอะค่ะแล้วตัวของพนักงานก็ต้องแบบดู ว่าคนที่มารับบริการเนี่ยมีใครที่ไม่สวมหน้ากากบ้างหรือเปล่า อันนี้จำเป็นนะในยุคนี้นะคะนอกจากการให้บริการที่ดีเนี่ยก็ต้องให้ความปลอดภัยกับลูกค้าที่ไปรับบริการด้วยค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็ถ้าลดระยะเวลาในการให้บริการได้ให้ทำเลยค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องเอา
อืม
ลูกค้ามารอให้นานจนเกินไปนะคะวันก่อนไป ไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะจริงๆน้ำมันเครื่องใช้เวลาไม่นานแต่เราก็สงสัยว่าทำไมเขาขอเวลาเราชั่วโมงครึ่งปรากฏว่ามีการตรวจเช็ค30รายการเราก็เลยถามว่าขอโทษนะคะใครสั่ง
เรา เราไม่ได้ร้องขอ
ถอดล้อ ถอดล้อถอดอะไรของเราหมด เรามาแค่มาระยะเวลาส
ถ่ายน้ำมันั้เครื่อง
นๆเพื่อแค่จะมาถ่ายน้ำมันเครื่อง เห็นไหมคะอันนี้ก็เป็นการให้บริการที่ เรียกว่าไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ถึงจะเป็นความปรารถนาดีก็ตามเพราะฉะนั้นยุคนี้เป็นยุคที่ต้องให้บริการสั้นที่สุดค่ะในยุคโควิดนะคะให้บริการสั้นที่สุด
อืม อือหือ
แล้วเราก็พูดจาดีให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะแต่ให้ต้องให้บริการในระยะเวลาที่สั้นที่สุดแล้วก็จะต้องปลอดภัยที่สุดสำหรับผู้ไปรับบริการค่ะ นี่แหละ
อืม
นะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ที่นั่งนะคะเดี๋ยวเอาไว้ถ่ายรูปไปให้ดู ก็จะเป็นไอ้ที่ร้านเขาเรียกว่าบริษัทที่เราไปถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยแหละค่ะ ที่นั่งชำระเงินที่นั่งหน้าแคชเชียร์เนี่ยค่ะ มีแมวมานั่งค่ะ
อ่า
แปลว่าอะไรคะแปลว่าไม่โอเคแปลว่าพนักงานไม่ใช่ทำหน้าที่เก็บเงินอย่างเดียวนะคะพนักงานควรจะต้องดูแลทั้งเก้าอี้ว่าพร้อมนั่งไหม นะคะไม่ใช่มีแมวและมีขนแมว นะคะไม่ควรมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในห้องเล็กๆในห้องแอร์เล็กๆแบบนั้นเลยค่ะซึ่งมันก็ไม่ควรนะคะพนักงานต้องมีที่นั่ง
อืม เพราะบางคนเขาแพ้แมว
แล้วบางคนก็แพ้ขนแมวนะคะซึ่งอันเนี้ยนี่คือเป็นรายละเอียดเพราะฉะนั้นถ้าเราทำหน้าที่ของแคชเชียร์มันไม่ใช่แค่เก็บเงินนะคะ บริเวณนั้นทั้งบริเวณเราต้องดูแลทำความสะอาดแม้กระทั่งปากกาที่จะยื่นให้ลูกค้าเซ็นเนี่ยควรต้องโชว์นิดนึงค่ะว่าปากกาของเราเนี่ยก็เป็นปากกาปลอดเชื้อยุคนี้มันต้องถึงขนาดนี้นะคะ
ต้องฉีด
นี่เรื่องจริง
ฉีดฉีดโชว์เลย
ก็เหมือนอย่างที่เซ็นทรัลพระราม 9 เขาบัตรจอดรถเนี่ยเวลาเรารับมาเนี่ยเราได้รับแบบ
อ่า
รู้ว่าเป็นบัตรจอดรถที่มีแอลกอฮอล์เปียกๆอ่ะ เรารู้สึกเลยว่า
อืมดีเลย
เขาให้ความสำคัญกับความปลอดภัยจริงๆแล้วก็มีการเตือนเป็นระยะระยะมีการเตือนตลอดแบบประกาศตลอดกรุณาใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยคือเราเน้นเลยว่าอันเนี้ยเขาเพื่อความปลอดภัยของผู้ที่มารับบริการจริงๆนะคะ นะอันนี้ก็ฝากไว้เพราะฉะนั้นสรุปซิในยุคนี้นะคะ นอกจากการบริการเหนือความคาดหมายเหนือความคาดหมาย
เอกสาร เอกสารต้องน้อยที่สุด อ่าฮะเพราะจริงๆ
เอกสารน้อยที่สุดนะคะ
เอกสารนั้นมันมีอยู่ในสำนักงานของเขาอยู่แล้ว
ใช่นะคะแล้วก็
แค่คีย์บัตรประชาชนก็ขึ้นหมดแล้วว่าเราทำอะไรมายังไงมีอะไรบ้าง
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ
ไม่เห็นจะต้องใช้กรมธรรม์ตัวจริงอะไรเลยนะอืม
ตามองค์กรต่างๆนะคะลองไปตรวจดูตามนี้เลยค่ะว่าถ้างานบริการของเรายังมีขั้นตอนที่ใช้เวลาเยอะมาก ผู้ไปรับบริการรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยจุดไหนที่พนักงานจุดไหนที่เราจะทำให้คนที่ไปรับบริการรู้สึกไม่ปลอดภัยควรต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะทำให้มันปลอดภัยและลดระยะเวลาการให้บริการ
เขาก็ต้อง
ให้มากขึ้นเลยค่ะนะคะซึ่งอันเนี้ยจำเป็นแล้วก็ใช้วิธีอื่นที่จะ บริการให้ลูกค้าพอใจแทนนะคะ
อืม
นะวันนี้ก็สั้นๆเนาะ นะคะเอ็มมีอะไร
สั้นๆ ใช่
ไหม
คือ บริษัทเดียว ตั้งแต่เกิดมาก็มันก็จะครึ่งศตวรรษแหมพูดก็เวอร์ไปก็ครึ่งศตวรรษนั่นแหละ <laughs> สัก50 ปีอายุจะ50แล้วค่ะเพิ่งจะแบบโทรไปที่ call center แล้ว happy มาก
จริงๆแล้วเนี่ยบริษัทอื่นอย่างเช่นนะ
<laughs>
บริษัทไทยประกันชีวิตเนี่ยก็เคยไปตอนที่ไปเคลมประกันที่แมวกัดน่ะ อันนั้นก็ดีมาก
อืม
ก็สั้นกระชับ ได้ใจความไม่เยินเยอะไม่ยุ่งยากอันนั้นก็ดีค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
มันมีหลายบริษัทที่ดีแล้วก็ให้บริการที่ประทับใจค่ะนะคะเอาไว้เรามีโอกาสเราก็จะมาแบ่งปันว่าบริษัทไหนดีเราก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็บริษัทไหนไม่ดีที่แบบเราต้องปรับปรุงบริการเราก็จะไม่เอ่ยชื่อแต่เราจะยกตัวอย่างพร้อมกับให้คำแนะนำว่ามันควรจะจัดระบบอย่างไรนะคะ
อืม อืม
นะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะมีปัญหากับ call center ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ย จะต้องไปปรับปรุงตัวเองอะไรไหมแต่ว่าใช้หลักสูตรชมชื่นใจของพี่อ้อน่ะ มันก็ได้ผลเลยนะ ทันตาเห็นเลยนะเออมันเกี่ยวเลยนะ
เพราะฉะนั้นก็คือหลักสูตรก็คือเราจะสอนตั้งแต่วิธีคิดนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะเรียนนะคะ
อืม
ก็คีย์ว่าชมชื่นใจแล้วก็หรือส่ง inbox มาหาเราสองคนเนี่ยก็สมัครได้แล้วนะคะก็เรียนได้เลยค่ะไม่ต้องรอนะคะเป็นหลักสูตรออนไลน์ค่ะ
อือหือ ใช่ อือหือ
ฝากไว้หลักสูตรชมชื่นใจนี่เหมาะสำหรับไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าเหมาะสำหรับทุกคนค่ะที่จะต้องทำงานด้านการสื่อสารกับคน
แล้วใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆนะ
เหมาะกับ แล้วก็เหมาะกับคนที่มีปัญหาครอบครัว
เออ
เหมาะกับหัวหน้ากับลูกน้องที่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารกันนะคะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาด้านความรักก็ต้องสื่อสารกันยังไงนะคะให้รู้สึกดีมันไม่ใช่แค่ชมหรอกค่ะจริงๆแล้วมันเป็นหลักสูตรตั้งแต่
ก็ อือหือ ปรับ
การคิด
ปรับที่ความคิดเลยใช
ความคิดเลยแล้วก็ลงสู่คำพูดนะคะนะก็ฝากไว้ค่ะนะ
่ อือหือ ใช่
เอาละค่ะ
อันนี้เราก็สั้นๆเนาะอันนี้
ก็ สั้นๆนะพบกับคุณจิตบริการ
ค่ะ พี่อ้อยอย่าลืมเปลี่ยนพี่อ้อยอย่าลืมเปลี่ยนไปใช้นะ ชับสามัคคีประกันภัยค่ะเดี๋ยวให้เบอร์ไว้
เมื่ออะไรอะไรดีก็บอก นะคะขอบคุณมากค่ะน้องเอมค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเราสองคนนะคะมีคำถามอะไรก็ส่งคำถามมาทาง
ใช่
inbox ได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ